กับแก๊งครับ
สักครู่นะครับ
Take me please นี่คืออะไรอ่ะ ชายโสดสาวโสดเตรียมตัว ขอร้องเอากูไปที
ได้บัตรหรือยังครับ
ไหนวะ ได้ละ ได้ละฮะ
ครับ
ไอ้นี้มันคือ Take me out ใช่ไหม
อันไหนครับ
อันเนี้ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ Take me please ครับลุง
ก็ Take me out ไม่ใช่หรอ ก็ไป copy มาจากที่มันรายการใช่ไหมล่ะ ใช่ปะ
เราใช้คำว่าแรงบันดาลใจได้ไหมครับลุง
มันจะพูดได้แรงขนาดนั้นไงก็มึงก๊อปมาเนี่ยไอ้สัตว์ ใช่ไหมล่ะ ไม่กูแค่ถามว่ามันเหมือนกันไหม
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับ
และอันนี้คืออะไรอ่ะ ลองข้ามห้อง ก็คือมันร้องข้ามกำแพงไม่ใช่หรอเนี่ย <laughs> ใช่ปะ มันคือร้องข้ามกำแพงปะอันเนี้ย
ไม่แน่ใจครับต้องถามพี่เอกเลยครับลุงอันนี้
และอันนี้คืออะไรอ่ะ Monday
อ๋ออันนี้เป็นโปรโมชั่นของผับครับลุง
อ๋อโปรโมชั่นของผับ Monday เนี่ยนะ อ่าฮะอ่าฮะแล้วไอเนี้ยมันมีใครไปบ้างอ่ะ ไอเนี้ย Take me please เนี่ย
ยังไม่ทราบเลยครับต้อง นี่นะครับต้องรอดูครับ
หนึ่งคนผมเสนอ
ใครครับลุง
ไอเซิร์ก
เขาจะไปไหมนะครับลุง
ไปเดี๋ยวผมให้มันไปบังคับมันไอเซิร์กต้องให้มันไปเดท โอเคนะ
ลองดูครับลองดู
ได้ใช่ไหมได้ใช่ไหม
ต้องให้เขามาสมัครนะครับลุง
มีไอเซิร์กมีไอจุกที่ผมจะส่ง ไม่ผมมาสมัครให้มันนะผมมาสมัครให้มันมีไอเซิร์กมีไอจุก
ได้ครับลุงรับหมดรับหมดอยู่แล้วครับ
โอเคมีไอเซิร์กไอจุกแล้วก็
เดี๋ยวต้องมีทีมงานไปสัมภาษณ์เขานะ
ได้สัมภาษณ์ได้เลยบอกว่าผมอนุญาตแล้ว
ได้ครับ
แล้วก็อาเธอร์ด้วยอาเธอร์
โอเคครับ
โอเค ผมอนุญาตแล้ว เออไอแจ็คด้วยดิแจ็คด้วยดิ
อาตีกับแจ็คกี้เป็นพิธีกรครับลุง
ก็ไม่เดี๋ยวผมไม่ก็ให้ตีเป็นพิธีกรคนเดียวก็คือไอ้แจ็คด้วยแล้วก็ไอ้ตีด้วยได้ปะ เดี๋ยวผมเป็นพิธีกรให้ช่วงนั้นอะ
แต่มันจะมีมันจะมีตูดนะครับลุง
พี่เปาด้วยครับพี่เปาด้วยพี่เปาด้วย
จะมีตูดนะครับลุงลุงจะเป็นพิธีกรได้เหรอครับ
อ่า ให้คนอื่นก็ได้เดี๋ยวผมหาให้คนเก่งๆเดี๋ยวผมจ้างมา เดี๋ยวผมจ้างมา
ได้ครับได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวไปจ้างพวก
เดี๋ยว เขาจะไปหาเองครับ
บิลลี่มา โอเคนะ ส่งหมดเลยเดี๋ยวไปบอกไอ้เซิร์กก่อน
ครับ
ไอ้เซิร์กไม่ได้อยู่ เออแล้วก็อย่างนี้ดีกว่าแบบนี้มันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เอางี้ เรื่องเดทอ่ะผมเดทข้างนอกเดี๋ยวผมออกให้แค่สองคนนะมีไอ้เซิร์ฟกับไอ้จุก ไอ้แจ็คด้วยแล้วกัน ได้ปะ
อ่าเดี๋ยวถามพี่แค่ครับ
เดี๋ยวค่าใช้จ่ายก็ไม่ก็คือเรา IC สู่ OC เลยไงเราอยากให้มีคนมีคู่ ก็เดี๋ยวเรื่องเดทเดี๋ยวผมออกให้อยากแดกอะไรได้เลย เพราะว่าพวกเนี้ยมันเอาไอ้เหี้ยทำไมจอดำวะ
ถ้าเขายอมรับที่จะไปทั้งสองฝ่ายก็มีปัญหา
เออต้องอย่างนั้นดิ ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้น ก็คนที่นี่เราก็บอกไอ้นี่ไปก่อนเลยว่าแบบมีไปเดท OC นะอะไรประมาณเนี้ยคู่นี้อะไรประมาณเนี้ยเผื่อเขาถ้าไม่ชอบเขาดับไฟเองบอกเขาไปก่อน เนาะ
ถ้าเขาไปกินโอมากาเสะนะครับลุง
โอ้ยสบายได้ไม่เป็นไรจัดให้
หัวละ 20,000อะไรเงี้ย
จัดให้แต่ต้องเป็นไอ้เซิร์ก
แล้วถ้าเขาไปอยากไปดูไบอะครับลุง
จัดให้ได้ไม่มีปัญหาไปดูไบแต่ว่าไปซื้อเองนะหมายถึงไปซื้อไอ้นี่เองอ่ะเดี๋ยวออกค่าตั๋วให้ ไปได้หมด เอาเป็นแค่ไอ้เซิร์คไก่จุกพอและไอ้ตีด้วยพี่เปาด้วยสี่คนอ่ะให้สี่คน
ได้หมดครับได้หมด
โอเค
ถ้ามีสปอนเซอร์ครับลุง
ได้เลยเดี๋ยวผมเป็นสปอนเซอร์ให้
แล้วก็ถ้าเขายินยอมครับลุง
ได้ จัดให้ วันนึงบอกพี่เปาแป๊บ พี่เปาเบอร์อะไรวะ8กี่ตัว9กี่ตัววะพี่เปาอ่ะ คุยใครวะ เฮ้ยพี่เปาเบอร์อะไรอ่ะพี่เปา